أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بارئ الخلائق أجمعين، فاطر السماوات والأرض، باعث الأنبياء والمرسلين، منزل القرآن الحكيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بالقاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المكرمين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านขอบคุณต่อเองของซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆความโปรดปรานทั้งหลายที่พระองค์ทรงประทานมากับเราท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายังอยู่ในช่วงอาทิตย์แรกนะครับของการที่อินชาอัลลอฮ์หลังจากที่เราได้ถือศีลอดมาอย่างครบถ้วนและก็ปีนี้เป็นปีที่ได้รับบารอกาห์ความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเรามีโอกาสในการถือศีลอดครบ30วัน ซึ่งอย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เป็นความหวังแล้วก็อาจจะต้องมีการตอกย้ำกับพวกเราท่านทั้งหลายก็คือว่าพี่น้องต้องรักษาอะไรก็ตามที่เป็นคุณงามความดีอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่พี่น้องได้เพียรพยายามตามกำลังความสามารถอย่างเต็มที่แล้วในช่วงของเดือนรอมฎอนอันจำเริญนั้นขอให้พี่น้องที่รักทุกท่านโปรดรักษามันไว้เพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่มีค่าและมีความสำคัญที่สุด นั่นหมายถึงยิ่งเรามีต้นทุนของชีวิตมากขึ้นเท่าไหร่ในแต่ละรอบปีนั้นโอกาสในการที่เราจะทำคุณงามความดีเพิ่มพูนขึ้น โอกาสในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะซิดจะเพิ่มพูนให้กับเราท่านทั้งหลายนั้นมันก็จะมีมากขึ้นนั่นเอง เมื่อใดก็ตามที่เรามีต้นทุนต่ำสิ่งที่เราควรจะได้รับบารอกะห์ความจำเริญเฟสต่างๆจากเดือนรอมฎอนอันจำเริญนั้นเรากลับไม่ได้รับมันนั้นสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าเมื่อชัยฏอนได้ทำหน้าที่ของมันอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วเราจะตกเป็นฝ่ายรับ เราจะมีโอกาสน้อยมากในการที่จะปกป้องตัวเองเพราะแน่นอนเหลือเกินศัตรูของอิสลามศัตรูของเราท่านทั้งหลายนั้นมาด้วยกันในหลายรูปแบบด้วยกันและก็สิ่งที่เราท่านทั้งหลายต้องระมัดระวังให้มากๆนั่นก็คือว่าเมื่ออิสลามสอนว่าศัตรูของเราคือชัยฏอนศัตรูของเราก็คือคุณลักษณะของชัยฏอนนั้นเราท่านทั้งหลายยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะนั่นหมายถึงว่าเมื่อใดก็ตามได้มันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เราแย่เพราะลำพังในการทำคุณงามความดีของเราท่านทั้งหลายทั้งผู้พูดและผู้ฟังนั้นอาจจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ อาจจะอยู่ในระดับที่ยากที่จะต่อกรถ้าไม่ได้รับพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าไม่ได้รับจากสิ่งที่ดีๆที่เราถือว่าเป็นต้นทุนของชีวิตเราในช่วงของเดือนรอมฎอนอันจำเริญนั้นเราอาจจะรับมือพวกมันไม่ได้ก็ได้ พี่น้องที่รักทุกท่าน ยิ่งสังคมของเราณวันนี้นั้นเป็นสังคมที่ อยู่ในสภาวะที่ต้องถูกรับถูกเป็นฝ่ายรับอยู่ตลอดเวลา เราท่านทั้งหลายนั้นตกอยู่ในสภาวะของ กลุ่มบุคคลซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่า อาจจะมีศัตรูมากกว่ามิตรศัตรูทั้งภายในและภายนอกศัตรูทั้งในรูปสิ่งที่เป็นชัยฏอนและศัตรูในร่างของมนุษย์เรามีศัตรูมากมายเสียเหลือเกินในสังคมของอิสลามและอีกหนึ่งศัตรูและก็มีอิทธิพลพอๆกันก็คือศัตรูของพวกเรากันเองศัตรูของพวกเราท่านทั้งหลายซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าเขาเหล่านั้นซึ่งอินชาอัลลอฮ์ไม่ใช่พวกเรานั้นเขาเหล่านั้นได้พยายามอย่างยิ่งในการที่จะรับคุณลักษณะต่างๆของศัตรูอิสลามเข้ามาไว้ในตัวของเขา ยิ่งสังคมของเราเผชิญกับภาวะเสี่ยงในการถูกทำลายล้างมากขึ้นเท่าใดเราควรจะต้องเร่งเราควรจะต้องพูดจากันในสิ่งที่ตรงกันข้ามเพื่อสกัดกั้นนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ายังเป็นความจำเป็นที่เราต่อกันหลังจากวันอีดุลฟิตรนะครับเราพูดไม่จบเรายังไม่สามารถสื่อได้เต็มที่นั่นก็คือเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือ การความร่วมไม้ร่วมมือนั้นเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการจะสกัดกั้นไม่ให้สังคมของเรานั้นถูกทำร้าย มันจะเป็นเรื่องที่สกัดกั้นให้สังคมของเรานั้นรักกันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เมื่อใดก็ตามสิ่งที่พี่น้องคิดได้ลองหลับตานึกว่าถ้าสภาพสังคมเล็กๆของเรานะครับจำนวนคนไม่มากมัสยิดของเราก็มีขอบเขตจำกัดมีพื้นที่จำกัดค่อนข้างเล็กค่อนข้างพื้นที่ไม่มากนั้น เมื่อใดก็ตามที่เรายังไม่สามารถเรียกร้องเชิญชวนในแง่ของการทำความร่วมไม้ร่วมมือกันในแง่ของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ให้ทำตามอายะกุรอานหนึ่งบทที่ผมได้ยกไปนั้นนั่นคือโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะตะอาวะนูอะลัลบิรวัตตักวาวะลาตะอาวะนูอะลัลอิสมิวัลอุดวานอินนัลลอฮะวัตตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะชะดีดุลอิกอบ สิ่งนี้จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งถ้าโองการนี้ไม่ถูกสอนโองการนี้ไม่ถูกกล่าวโองการนี้ไม่ถูกตอกย้ำและโองการนี้ไม่ได้รับการปฏิบัติในสังคมอิสลาม ซึ่งสังคมอิสลามมีจุดเด่นอยู่ตรงเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือกันสังคมอิสลามมีจุดเด่นก็คือเป็นสังคมที่มีภราดรภาพมีความเป็นพี่มีความเป็นน้องมีความเป็นหนึ่งเดียวกันแต่เมื่อใดก็ตามที่แต่ละคนนั้นไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แน่นอนเหลือเกินศัตรูอิสลามก็จะใช้ช่องนี้ในการที่จะตีพวกเราศัตรูอิสลามก็จะใช้ช่องนี้ในการตอกย้ำและถ้าช่องนี้สำเร็จหมายถึงความร่วมไม้ร่วมมือของเราไม่บังเกิดขึ้นก็แทบที่จะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าเราจะมีอีหม่านมากมายสักปานใดไม่ว่าเราจะมีคนที่มีนมาซมากกว่าคนที่ไม่มีนมาซก็ตามถ้าเมื่อใดก็ตามหน้าที่ทางสังคมของเราในเรื่องของการแสดงความร่วมไม้ร่วมมือต่อกันไม่มีมันก็จะเป็นการนับถือศาสนาแบบตัวใครตัวมันถูกไหมครับมันก็จะเป็นการนับถือศาสนาแบบโฟรอดาถามว่านั่นคือสิ่งที่อิสลามต้องการหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่อิสลามไม่ได้ต้องการอย่างนั้นอิสลามไม่ได้ต้องการศาสนาแบบอะไรนะครับนักพรตอิสลามไม่ได้ต้องการศาสนาแบบนักบวชนั่นหมายถึงแต่ละคนต่างก็เร่งในการจะให้ตัวเองนั้นถึงสู่บรรลุแห่งความสมบูรณ์แบบที่สุดของความเป็นมนุษย์ซึ่งคำตอบไม่ใช่ จะบรรลุสู่ความสมบูรณ์แบบในฐานะมนุษย์ได้ก็ต้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือต่อกันต้องอยู่ในสังคมแบบอิสลามเท่านั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ไม่มีวันที่จะถูกปฏิเสธได้เลยในหลักธรรมคำสอนของศาสนา และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกตามเท่าที่คำสอนของศาสนาถูกเน้นย้ำในส่วนตัวนี้เราก็จะเห็นว่ามีการพูดการจาเราก็จะเห็นว่ามีการรณรงค์ในลักษณะของสิ่งที่ตรงกันข้ามกันเรารณรงค์ที่จะให้กลุ่มคนทั้งหลายนั้นแตกย่อยออกเป็นทีละส่วนทีละส่วน เมื่อแตกย่อยออกเป็นทีละส่วนทีละส่วนสิ่งที่จะได้จากการแตกย่อยตรงนั้นการแตกความสามัคคีตรงนั้นก็คือเราก็ไร้ซึ่งพลัง เราก็ไร้ซึ่งความเป็นหนึ่งเมื่อไร้ซึ่งพลังแน่นอนเหลือเกินความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีก็จะไม่เกิดขึ้นเมื่อความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีไม่เกิดขึ้นนั่นหมายถึงในสังคมนั้นๆปกติการทำความชั่วการทำบาปนั้นมันปกติมันก็ดำรงอยู่ของมันถูกไหมครับมันต่อสู้ซะจนกระทั่งแทนที่มันจะลดน้อยลงมันก็กลับเพิ่มขึ้นนั่นเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอาสิ่งนี้มาพูดจากันเราไม่เอาสิ่งนี้มาเน้นย้ำกันสิ่งหนึ่งที่มันจะยังคงอยู่ก็คือส่วนที่สองของการนี้ก็คือวลาตาวันวาลอิสมิวะโลดวานอันนี้น่ากลัวมากจงอย่าได้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำบาปและการจงเกลียดจงชังและการเป็นศัตรูต่อกัน ในฐานะของอาลิมคนหนึ่งเจ็บปวดกับสังคมอิสลามซึ่งเราหวังว่าในช่วงของเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานั้น องค์กรทางศาสนาหรือองค์กรที่ทำหน้าที่ในการเชิญชวนบุคคลให้เข้ารับอิสลามให้เข้าใจอิสลามกลับเป็นองค์กรที่สร้างความผิดหวังสร้างความแตกแยกสร้างความระส่ำระสายสร้างความรู้สึกจงเกลียดจงชังในหมู่พี่น้องมุสลิมกลับมากที่สุดเรามีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีแต่ในขณะเดียวกันจิตวิญญาณเราถอยหลังมากที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในสังคมเล็กๆที่ผมพอจะมีโอกาสในการที่จะพูดมีโอกาสในการที่จะแนะนำมีโอกาสในการที่จะตักเตือนก็คือเราจะเลียนแบบสังคมใหญ่นั้นไม่ได้ เราต้องทำตัวเสมือนหนึ่งขวางเส้นทางนั้นเอาไว้ก็คือเมื่อใดก็ตามที่คุณยิ่งพูดเรื่องความแตกแยกมากเท่าใดจะเป็นความแตกแยกทางด้านการเมืองจะเป็นความแตกแยกทางด้านแนวคิดทางศาสนาจะเป็นการแตกแยกในแง่ของการที่ใครคนหนึ่งจะบรรลุหรือไม่บรรลุใครคนหนึ่งจะดีกว่าอีกคนหนึ่งใครคนหนึ่งจะแบ่งสวรรค์ออกเป็นส่วนๆใครคนหนึ่งจะบอกว่าลงนรกมากกว่าขึ้นสวรรค์ก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือต้องบอกในเชิงกลับกันต้องบอกในการจะรณรงค์ต้องบอกกันในการที่จะทำอย่างไรก็ตามที่จะต้องหลีกเลี่ยงและออกห่างจากสิ่งนั้นถ้าเราไม่ใช่ผู้ที่ทำหน้าที่นั้นเราจะต้องไม่รับงานของคนหนึ่งคนใดมาสร้างความแตกแยกในสังคมโดยเด็ดขาด อาเลมอุลามะจะต้องทำหน้าที่เป็นแบบอย่างอาเลมอุลามะยิ่งเรียนรู้มากขึ้นเท่าใดถ้าในขณะเดียวกันเขาไม่สามารถจะสกัดกั้นความแตกแยกได้เขาไม่สามารถจะเรียกร้องและเชิญชวนสู่ความเป็นหนึ่งเชิญชวนสู่ความเป็นคนที่ทำงานร่วมไม้ร่วมมือกันได้อาเลมคนนั้นก็เปรียบเสมือนกับผึ้งซึ่งไม่มีน้ำหวานเมื่อผึ้งไม่มีน้ำหวานถามว่ามันเป็นแค่แมลงตัวหนึ่งซึ่งไม่เหมาะที่อัลกุรอานจะกล่าวถึงมันในโองการของอัลเลาะห์สูงไหมครับ ผึ้งไม่ควรจะถูกกล่าวแล้วถามว่าทำไมผึ้งเป็นแมลงตัวเล็กๆจะถูกกล่าวก็คือผึ้งนั้นแน่นอนเหลือเกินมีน้ำหวานน้ำหวานคืออะไรน้ำหวานคือสิ่งที่ยังคุณประโยชน์และมีประโยชน์ต่อมนุษยชาติสังคมมุสลิมก็เช่นเดียวกันถ้าอาเลมอุลามะเขาควรจะใช้วิชาความรู้ของเขาไปในเชิงของการสร้างสรรค์แต่เขาใช้ความรู้ของเขาในเชิงที่ทำร้ายซึ่งกันและกันแน่นอนเหลือเกิน มันก็ยิ่งไม่มีประโยชน์ยิ่งกว่าน้ำผึ้งด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นแน่นอนเหลือเกินสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ถูกตอกย้ำเราขอย้ำกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสังคมของเรายังต้องเดินหน้ายาวๆยังต้องมีอะไรทำอีกเยอะแต่พี่น้องจะต้อง พยายามอย่างยิ่งนะครับพยายามอย่างยิ่งใครก็ตามที่ทำหน้าที่ในส่วนใดก็ตามต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษว่าเมื่อใดก็ตามที่เราจะพูดเราจะแสดงสัทธะหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งสีหน้าท่าทางซึ่งผมเคยได้ตอกย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าถ้ามันแสดงออกมาในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์มันจะอันตรายและมันก็จะนำพาสู่การจงเกลียดจงชังในโองการอายะกุรอานนั่นคือวันอุดวานอุดวานก็คือการจงเกลียดจงชังอุดวานคือความเป็นศัตรูอุดวานคือความไม่พึงพอใจซึ่งกันและกันนั่นเองมีอีกโองการหนึ่งซึ่งอยากจะเรียกร้องเชิญชวนว่าบุคคลใดก็ตามที่ทำตรงกันข้ามบุคคลใดก็ตามที่พยายามอย่างยิ่งในการจะร่วมมือกันช่วยเหลือกันในการทำคุณงามความดีอะไรก็ตามที่เสริมให้บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธานั้นมีตักวาเพิ่มขึ้นมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มขึ้นการที่เราทำสิ่งหนึ่งและมีพี่น้องทำตามมันสั้นนะซุนนะตันฮัสนัน ฟะละฮูอัจรุฮาบุคคลใดก็ตามที่ทำอะไรไว้เป็นแบบอย่างที่ดีๆแล้วคนอื่นได้ปฏิบัติตามเขาก็จะได้รับในส่วนนั้นด้วยหมายความว่าอะไรหมายความว่าไม่ว่าเราจะแสดงอะไรออกมาที่เป็นในเชิงของการสร้างสรรค์แล้วคนอื่นมีส่วนร่วมก็น่าจะตรงตาม อายะกุรอานบทนี้มายัชฟาชฟาอะตันฮัสนันยะกุลละฮูนะซีบุมมินฮาบุคคลใดก็ตามที่ให้ความอนุเคราะห์ร่วมไม้ร่วมมือสนับสนุนกันในเรื่องที่ดีงามเขาก็จะรับส่วนแบ่งจากความดีงามนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านชัดเจนณวันนี้เราพูดถึงองค์กรมัสยิดณวันนี้เราพูดถึงใครก็ตามที่เป็นองคาพยพในส่วนของมัสยิดที่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันและถือว่าเป็นภาระหน้าที่หลักมากกว่าคนอื่นแล้วก็ถ้าได้สร้างสรรค์และทำอะไรที่ดีงามเขาก็จะรับส่วนแบ่งแห่งคุณงามความดีที่บุคคลอื่นทำตามด้วยวะมายาชฟาชฟาตันไซยะตันยะกุลลาฮุกิฟลุนมินฮาในทางกลับกันบุคคลใดก็ตามที่ไม่เพียงแต่ไม่สร้างสรรค์ยังทำลายอีกต่างหากยังพยายามขวางในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการทำคุณงามความดีกิฟทั้งหลายแหละก็คือภาระหนักทั้งหลายแหละอันเป็นผลพวงจากการทำไม่ดีเขาก็จะต้องได้รับส่วนแบ่งนั้นด้วยคืออยู่เฉยๆเราก็รับเคราะห์พูดง่ายๆอยู่เฉยๆเราก็ต้องรับเคราะห์ด้วยสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้สำคัญมากวะกานัลลอฮุอะลากุลิชัยอินมุกีตามั่นใจนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสามารถในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านมีทางเลือกอยู่เพียงสองทางเท่านั้นร่วมไม้ร่วมมือกันส่งเสริมกันให้ทำแต่สิ่งที่ดีงามเราก็จะได้รับผลของความดีงามนั้นถ้าในทางกลับกันไม่ทำและผลของมันก็คือเป็นการสร้างให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีงามในสังคมเราก็มีภาระที่จะต้องรับส่วนแบ่งจากความผิดพลาดอันนั้นรับส่วนแบ่งจากความไม่ดีไม่งามอันนั้นด้วยอันนี้ชัดเจนตามอายะกุรอาน มีหะดีษอยู่บทหนึ่งนะครับเป็นหะดีษที่อยากจะเน้นย้ำนะครับว่าสังคมอิสลามจะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อสังคมอิสลามนั้นมีการเน้นย้ำในเรื่องของการทำคุณงามความดีมีการกำชับกันในเรื่องของการทำคุณงามความดีเอาไว้มากๆนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลิฮิวะซัลลัมมีวจนะว่าลายาซาลุนนาสุบิค็อยริมาอะมะรูบิลมะอรูฟวะนะฮาวะนิลมุนกัรวะตะอาวะนูอะลัลบิรวัตตักวานี่คือหน้าที่หลักของสังคมนี่คือหน้าที่หลักของมัสยิดนี่คือหน้าที่หลักขององคาพยพที่มีความสำคัญที่สุดต่อการขับเคลื่อนของสังคมมุสลิมก็คือว่าเขาจะยังอยู่ในคุณงามความดีตลอดไปตราบเท่าที่เขานั้นกำชับกันให้ทำคุณงามความดีและก็ช่วยกันห้ามปรามกันจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายนี่คือสังคมอิสลามและสิ่งที่ผมเน้นย้ำในวันอีดุลฟิตรก็คือว่าสังคมอิสลามก็คือสิ่งที่พี่น้องหนีไปไม่ได้พี่น้องจะหนีด้วยอย่างเดียวก็คือพี่น้องประกาศออกมาซะว่าไม่ใช่มุสลิมหรือไม่ใช่คนในสังคมมุสลิมเราก็จะไม่มีหน้าที่ในการดูแลซึ่งกันและกันแต่เมื่อใดก็ตามที่พี่น้องยังเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอิสลามสังคมของมุสลิมจะย่อยจะใหญ่อะไรสักปานใดก็ตาม การกระทำความรู้สึกการแสดงออกทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นมันย่อมต้องส่งผลอย่างแน่นอนมันย่อมต้องส่งผลอย่างแน่นอนและจงจำไว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุกีตที่เมื่อกี้ผมอ่านไปโองการนั้นก็มุกีตหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงจัดการดูแลทุกสิ่งนั่นหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเห็นนั่นหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้ยินนั่นหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับรู้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านไม่ใช่เรื่องยากนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเน้นย้ำในคุตบะห์ของผมก็คือต้องไม่ยากและมันทำได้เพียงแต่ว่าเราท่านทั้งหลายจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเพราะฉะนั้นจากหะดีษบทนี้ยืนยันอย่างชัดเจนพี่น้องมีหน้าที่สองอย่างที่จะช่วยกันอันที่หนึ่งอัมรุบิลมารูฟก็คือช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องคุณงามความดีทั้งหลายวามุนบิลอุรฟโอเคแน่นอนอะไรก็ตามที่เรื่องคุณงามความดีต้องช่วยกันว่าหานินมุนกันในขณะเดียวกันก็ต้องออกห่างต้องพยายามชักจูงกันต้องพยายามดึงกันอย่าได้เข้าไปร่วมในวงสนทนาใช่ไหมครับอายะกุรอานที่ยกไปในวันอีดุลฟิตรก็คืออย่าคูบูนะอย่าเข้าไปร่วมวงสนทนาในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของการเสียหายอะไรก็ตามที่มันดีร่วมมือกันในส่วนตัวนั้นและพี่น้องก็จะยังอยู่ในคุณงามความดีคำว่าคุณงามความดีก็คือสิ่งที่พี่น้องเห็นแหละว่าสังคมมันมีเอกภาพสังคมมันมีความรู้สึกมีภราดรภาพต่อกันมีความเป็นพี่เป็นน้องต่อกันมีความรู้สึกอีนางขังขอบมีความรู้สึกที่จะสนใจซึ่งกันและกันซึ่งดีตรงข้ามดีกว่าและตรงข้ามกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่บังเกิดผลในสังคมอิสลามเราพูดสังคมเล็กๆถ้ามันเกิดขึ้นมันมีประโยชน์สังคมใหญ่ๆเราตามไม่ไหวสังคมใหญ่ๆพูดไปนั่นหมายถึงไม่รู้ว่าใครมีอำนาจมากกว่าใครไม่รู้ว่าณวันนี้เราอยู่ในสภาพที่สังคมมุสลิมมันเหมือนกับกลวงหรือเปล่ามันเป็นสังคมภายนอกดูสวยงามสวยหรูแต่ในขณะเดียวกันภายในนั้นเละหรือเปล่าฟอนเฟะหรือเปล่าเราคงก้าวล่วงไม่ได้นอกจากสังคมเล็กๆของเราที่พอจะพูดกันได้พอจะแนะนำกันได้เราก็จะพูดและแนะนำอินชาอัลลอฮ์วะอิลัยฮิลอุมูรเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงก็กลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราหวังว่าจะให้เรื่องดีๆของเราท่านทั้งหลายกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราท่านทั้งหลายก็จะได้รับสวงสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนและแน่นอนเหลือเกินคอลีนะฟีฮาอาบาดานเราจะอยู่ในนั้นตลอดกาลอินชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وزوجنا مولانا محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المنتجب أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد أيها الناس اتقوا الله. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือสภาวะหนึ่งซึ่งเราท่านทั้งหลายควรอย่างยิ่งหรือพูดง่ายๆว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างมันให้เกิดขึ้นในตัวของเราให้ได้มันเป็นสภาวะที่พี่น้องจะมีความรู้สึกสบายใจว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาชีวิตของพี่น้องไปเมื่อไหร่มันเป็นสภาวะที่ไม่ต้องเสี่ยงมันเป็นสภาวะที่เมื่อใดก็ตามที่เรามีความกริ่งเกรงเมื่อไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกยอมรับในอำนาจของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อใดก็ตามที่เรารู้ว่าเราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องให้ได้และในขณะเดียวกันต้องออกห่างจากสิ่งที่ผิดพลาดทั้งหลายแหละนั้นแสดงว่าเราอยู่ในภาวะแห่งการมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นจึงเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสังคมของเราจะต้องถูกสอนสังคมของเราจะต้องถูกเน้นย้ำกันให้พิจารณาในประเด็นนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในคุตบะห์ที่สองนั้นมีริวายะห์ซึ่งเป็นริวายะห์ซึ่งเป็นรายงานเรื่องราวทางศาสนาที่เป็นที่รับรู้กันนะครับในตอนสมัย เรียนภาษาใหม่ๆเมื่อสักประมาณ20กับ25 26 ปีที่แล้วนั้นมีการพูดถึงริวายะห์บทนี้มาเพื่อจะถูกสอนให้กับนักศึกษาถูกสอนให้กับนักศึกษาว่าเป็นริวายะห์ที่เป็นที่รู้กันและเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมว่าถึงแม้ว่าท่านนั้นจะอยู่ในฐานะคอตมุนนบียีนถึงแม้ท่านนั้นจะอยู่ในฐานะไซดุลมุรสลีนก็คือเป็นคนสุดท้ายแล้วเป็นศาสนทูตท่านสุดท้ายเป็นคอยรุ่นบารียะห์เป็นสิ่งถูกสร้างที่ดีที่สุดเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดเป็นมนุษย์ที่ถูกยกไว้ในฐานะของมาคา เป็นมุติมมุมมากาลิมัลอัคลาเป็นบุคคลที่อยู่ในสถานะของบุคคลที่มีจรรยามารยาทที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกแต่สิ่งหนึ่งที่ถูกถ่ายทอดอย่างชัดเจนก็คือแม้กระทั่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ละเลยที่จะสำแดงออกถึงความร่วมไม้ร่วมมือกันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ละเลยที่จะแสดงออกว่าบุคคลอื่นทำเช่นใดนบีก็ทำได้แต่คำว่าทำได้หมายถึงบิรริวะตักวาก็คือการทำความดีและก็มีความยำเกรง มีริวายะห์รายงานว่าในตอนหนึ่งในขณะที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันหนึ่งในขณะที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปกับซอฮาบะห์ผู้ทรงเกียรติของท่านไปในทะเลทรายนะครับก็ไปตั้งใจจะ ทำงานหนึ่งนะครับในขณะที่พักระหว่างทางนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้มีการพูดคุยกันบรรดาซอฮาบะห์ของท่านก็ได้มีการพูดคุยกัน ว่ามีการควรจะแบ่งงานกันนะครับหลังจากที่ได้หยุดพักกลางทะเลทรายก็คงจะต้องมีการประโจมที่พักมีการแบ่งกันมีการทำอาหารนะครับมีการทำอาหารรับประทานกันไอ้ความรู้สึกของเราโดยทั่วไปเนี่ยภาวะหนึ่งที่เราคิดว่าก็คือนบีคงเราต้องนั่งอยู่เฉยๆถูกไหมครับเพราะนบีนั้น นบีนั้นมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะบอกว่าไปเปรียบเทียบกับสถาบันใดสถาบันหนึ่งในสังคมทั่วโลกนี้เปรียบเทียบไม่ได้สูงส่งและยิ่งใหญ่กว่านั้นนบีศ็อลลัลลอฮุก็บรรดาซอฮาบะห์ก็พูดคุยกันนะครับว่าคนนั้นจะรับผิดชอบในการเชือดแกะคนนั้นจะรับผิดชอบในการถลกหนังแกะคนนั้นจะตัดคนนั้นจะหั่นคนนั้นจะทำแกงคนนั้นจะคุยกันหมดเรียบร้อยแล้วนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดว่าเพราะฉะนั้นก็พูดขึ้นว่าเพราะฉะนั้นหน้าที่ของฉันก็คือเดี๋ยวฉันจะไปหาฟืนมาให้ทุกคนตกใจมากซอฮาบะห์ทุกคนตกใจมากตกใจก็คือสถานะของนบีในมุมมองของซอฮาบะห์ไม่ควรจะต้องมาทำงานอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับก็ควรจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วให้ซอฮาบะห์ทั้งหมดและแบ่งงานกันไปนะครับก็ได้มีการท้วงติงกันยารอซูลุลลอฮ์ท่านนั้นสูงส่งเกินกว่าจะต้องมาทำงานลักษณะอย่างนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันรู้ว่าพวกท่านต้องการทำเองแต่อัลลอฮ์ไม่ทรงรักปวงบ่าวซึ่งวางตัวโดดเด่นกว่าเพื่อจะให้คนอื่นคิดว่าตนเองนั้นมีเกียรติยศสูงกว่าอันนี้น่ากลัวมากนะครับคำพูดนี้ลึกซึ้งมากนะครับเป็นคำพูดที่ชัดเจนที่สุดหะดีษบทนี้เดี๋ยวจะถูกรายงานออกมานะครับแต่วันนี้เอาภาษาไทยก่อนก็คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าท่านระมัดระวังตัวในขณะที่ท่านสอนถึงความร่วมไม้ร่วมมือท่านก็ลงมือทำเองท่านก็ไม่พลาดโอกาสนั้นท่านบอกในขณะที่ทุกคนอยากจะทำแต่อัลลอฮ์ไม่ทรงรักปวงบ่าวที่วางตัวโดดเด่นกว่าคนอื่นและก็คิดว่ามีความวิเศษกว่าคนอื่นโดยที่คิดว่าเกียรติยศที่เขามีนั้นมากกว่าคนอื่นไม่ต้องทำงานในลักษณะทำนองนี้อันนี้เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเลยว่าพี่น้องที่รักทุกท่าน ไม่มีโอกาสใครในโลกนี้ก็ไม่มีการเปรียบเทียบถึงความสูงเด่นเกียรติยศเลอศักดิ์เลอเลิศเหนือกว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นแบบฉบับที่ท่านได้สำแดงออกก็คือท่านช่วยกันคนละไม้คนละมืออะไรก็ตามที่เป็นงานที่ท่านทำได้และมันเป็นงานที่แน่นอนเหลือเกินได้สำแดงออกให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือท่านก็พร้อมจะลงมือทำและก็งานนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่เสียหายอย่างแน่นอนการรวบรวมฟืนไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอย่างแน่นอนแต่เป็นการทำงานที่ดีเป็นการทำงานที่แสดงออกถึงว่าเราต้องช่วยกันนั่นเองดังนั้นพี่น้องชาวทุกท่าน ก็ขออนุญาตสรุปนะครับถือว่าเป็นสรุปบทเรียนนะครับจาก อีดุลฟิตรแล้วก็วันนี้ก็อันที่หนึ่งเราต้องให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับในการทำคุณงามความดีและก็ปฏิบัติตรงตามหลักการศาสนาสองสำคัญที่สุดในขณะให้ความร่วมมือก็ต้องไม่ให้ความร่วมมือกับสิ่งที่มันเสียหายสิ่งที่สร้างความจงเกลียดจงชังต่อกันสิ่งที่ทำให้คนบาปเห็นว่าสิ่งที่เขาทำบาปนั้นมันไม่เป็นไรทำต่อไปเรื่อยๆก็ต้องไม่อันที่สามผู้ที่สนับสนุนทำความดีนั้นเขาก็จะมีส่วนแบ่งในคุณงามความดีนั้นในทางกลับกันใครก็ตามไปส่งเสริมเขาคำว่าส่งเสริมเขาไม่ยอมพูดยอมจาว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีก็เท่ากับเขาจะต้องมีส่วนแบ่งจากผลพวงแห่งความเลวร้ายนั้นด้วยอันที่ห้าสิทธิของพี่น้องมุสลิม ต้องไม่ถูกกระทำต้องไม่ถูกหยามเกียรติต้องมีการช่วยกันต้องมีการแนะนำกันหน้าที่ของพี่น้องมุสลิมก็คือเชื่อมสัมพันธ์ต่อกันอย่าได้ตัดขาดกันอันนี้คือบทสรุปที่ต้องการสรุปเป็นการเปิดศักราชของปีนี้หลังจากการถือศีลอดก็คือว่าเรื่องนี้คงจะต้องพูดเป็นเรื่องใหญ่และคงจะต้องเน้นย้ำอีกก็ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เพียงแต่ว่าอยากจะเชิญชวนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่าอะไรก็ตามที่มันสร้างสรรค์คิดเถอะอะไรก็ตามที่มันดูและมันดีมันช่วยกันมันปิดบังส่วนอันเป็นเอกทั้งหลายสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจของพี่น้องมุสลิมด้วยกันปิดบังไว้นะครับและก็ช่วยกันแต่สิ่งที่ดีงามแล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเราท่านทั้งหลายก็มีสวรรค์เป็นที่บทพิสูจน์ของความจริงใจต่อศาสนาในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่จะเป็นบทพิสูจน์และอันตรายที่สุดก็คือถ้าสังคมไม่รู้จักความร่วมไม้ร่วมมือสังคมของเราก็จะเป็นสังคมเหมือนกับประเทศใหญ่ๆที่กำลังตีกันอยู่ณวันนี้แล้วก็จบยากในเมื่อศัตรูอิสลามรู้ช่องแล้วว่าจะจัดการกับสังคมที่มีมุสลิมเป็นประเทศใหญ่ๆได้อย่างไรบ้างมันเป็นประเทศที่มีทั้งน้ำมันแต่เขาทั้งหลายไม่คิดเหรอว่าสิ่งที่เขาทำนั้นก็คือหนทางของชัยฏอนในการถ้าสังคมมุสลิมไม่เป็นเอกภาพมันก็แตกเมื่อมันแตกแน่นอนพลังก็จะหายใช่ไหมครับฟาลาเตาฮาวะรีฮูกุมแน่นอนเกียรติยศของเขาหายถ้าฟาอินตนาถ้าเขานั้นตนาซาอูถ้าเขานั้นขัดแย้งกันพลังหายเมื่อพลังหายพี่น้องเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากว่าภูมิใจว่าณวันนี้เรามีถึงเกือบ 1,500 เกือบ 1,600 ล้านคนแต่พลังไม่มีต่อรองไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นสังคมที่ภูมิใจว่าเราเป็นสังคมที่เชื่อในพระเจ้าแต่ถามว่าเราจะนำหลักธรรมคำสอนของพระองค์นั้นได้เผยแผ่ไปอย่างใดบ้างนอกจากว่าไปไม่ได้เลยเพราะสังคมเล็กๆของเรา พูดมากกว่าทำนั่นเองดังนั้นก็ผมถือโอกาสนี้ในส่วนตัวนี้ก็ตอกย้ำในประเด็นนี้ก็แสดงความร่วมไม้ร่วมมือต่อกันนะครับอินชาอัลลอฮ์มันต้องบรรลุผลวะลาเป็นบตุลินมุตตะกีท้ายสุด สิ่งที่น่ายินดีที่สุดบทสรุปที่สุดจะเป็นของคนที่มีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะกุลลิวะลีกัลฮุจญะติอิบนิลฮะซันศอลาวาตุกะอะลัยฮิวะอะลาอาบาอิฟีฮาซิสซาฟิกุลิซาวะฮาฟิฎวะกาอิดวะนาซิรวะดะลีลวะไอนาฮัตตาตุสกินูอารฎกะตวะอันวะตุมะตุฟีฮาตวีลาอัลลอฮุมะฟิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลวะตาบิบัยนะนาวะบัยนะฮุมบิลค็อยรอตอัลลอฮุมะซุลอิสลามวัลมุสลิมีนวะคซุลกุฟฟารวัลมุนาฟิกีนวัสซัยนิสร็อบนะตะกับบลดุอานะร็อบนะอัฆฟิรลนะวัรฮัมนะอันตะค็อยรุรราฮิมีนร็อบนะอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอามีนร็อบนะอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดศอดะกัลลอฮุอะซีมวะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
الله أكبر.